นี่แหละครับ น้องคนนี้เลยน้องไข่มุกนี่นะ ถามพี่ตลอดเลยว่าอันไหนใช้ดีกว่ากันอันไหนดูดดีกว่ากันอันไหนแบบถูดีกว่ากันพี่ก็บอกว่าอย่างนี้มันต้องมาลองพิสูจน์ให้ดูใกล้ๆ
อยากรู้ค่ะว่าตัวไหนดีกว่ากันนะคะ เพราะว่าจะได้เลือกเอาไปใช้ที่บ้านถูกค่ะ
เครื่องดูดฝุ่นมาเลยครับ เคยเป็นไหมครับว่าของอะไรที่มันใกล้เคียงกันมากเนี่ยมันเลือกยากเลือกไม่ได้นะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติเนี่ยก็เป็นอันนึงนะฮะที่ผมได้รับคำถามเยอะมากเลยจากญาติญาติจากคนที่เจอนะครับว่าพี่มังอันไหนดีผมคัดเฉพาะตัวที่ท็อปของแต่ละค่ายมานะครับนี่คือ Dreame Bot L สิบ S Ultra นะครับและตัวนี้คือ Roborock เอส เจ็ด ทำไมต้องมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่บ้านดูดเองไม่เป็นเหรอวะไม่มีคนดูดให้เหรอสะดวกจริงหรือเปล่าความต้องการไม่เหมือนกันไงสำหรับผมเนี่ยถ้าเลี้ยงสัตว์มากๆเนี่ยนะครับแม้จะมีแม่บ้านแล้วเนี่ยการที่มันมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับประหยัดเวลาแม่บ้านได้หรือเป็นการเก็บรายละเอียดที่บางครั้งแม่บ้านทำไม่ถึงนะครับอย่างเช่นใต้โต๊ะมุมต่างๆเนี่ยจำเป็นมากส่วนตัวนะผมมีเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะตัวแรกเนี่ยเมื่อประมาณหลายสิบปีก่อนแล้วก็มีมาหลายตัวมากนะครับให้คนอื่นไปบ้างก็มีนะฮะตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันมาถึงจุดพีคมากๆเลยของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะนะฮะทั้งสองรุ่นเนี่ยเพราะมันทั้งดูดฝุ่นได้เองซักได้เองนี่แหละครับสองตัวนี้มาดูกันแตกต่างกันยังไงนะฮะโอ้โห ตัวนี้คือ Roborock เอส เจ็ด นะตัวนี้คือ Dreame Bot L สิบ S Ultra นะครับเจ๋งทั้งคู่นี่คือตัวท็อปทั้งคู่ครับ ก่อนที่จะไปรู้จักสองตัวนี้นะครับพูดถึงประวัติมันนิดนึงก่อนไอหุ่นยนต์กวาดพื้นแบบเดิมๆนี่นะที่เรารู้จักกันเนี่ยมีความสามารถที่ธรรมดานะครับไม่ไวแบบนี้ติดขัดง่ายเจออุปสรรคก็ไปไม่ได้สุดท้ายก็ทำงานไม่สะอาดพอทำความสะอาดเสร็จเราก็ต้องพวกนี้มาล้างทำความสะอาดหุ่นยนต์ด้วยตัวเองนะครับเอาฝุ่นออกอะไรเองนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ย Dreame Bot L สิบ S Ultra เนี่ยนะครับกับ Roborock เอส เจ็ด Max V Ultra ตัวนี้นะเป็นสองตัวที่ทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากเป็นนี่แบบสาระมากนะเทปเนี้ย <laughs> ก็มีคนถามมาเยอะอะสองตัวนี้อันไหนมันเจ๋งกว่ากันตอบยากไงอะไรที่มันดีทั้งคู่อะตอบยากครับอ่ะผมประเมินให้ดีกว่าเรื่องดีไซน์ออกแบบผมเนี่ยเป็นแนว minimalist นิดนึงนะสีขาวมีสีแบบครีมครีมขาวๆ minimal minimal ชอบดีไซน์เรียบๆนะ Dreame Bot L สิบ S Ultra นี่นะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเข้ากับบ้านผมได้ดีสีขาวมินิมอลนะครับแต่ Roborock เอส เจ็ด Max V Ultra นี่นะโหชื่อยาวไปไหนวะเนี่ยเป็นสีดำหนาๆตัวแน่นๆบึกๆนะฮะอยู่ที่ความชอบบุคคลเลยนะครับปัญหาในของม็อบที่ผมใช้พวกนี้มาเนี่ยนะถูพื้นเสร็จใช่ไหมครับแล้วทิ้งไว้นานๆอ่ะมันมีกลิ่นเหม็นมันอับชื้นได้แต่ถ้าขยันนะครับตัวนี้เราถูพื้นเสร็จเนี่ยถอดแควๆออกไปนะไปตากก็ไม่มีปัญหาก็แห้งตากแดดแห้งเจ้าตัว Dreame เนี่ยมีระบบเป่าความร้อนให้แห้งในตัวได้ก็เป็นจุดขายของเขาอยู่นะซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้ความเหม็นหรือกลิ่นอับชื้นน้อยลงนะครับอันนี้ก็ปิ้งและอีกอันหนึ่งคือขนาดของม็อบเนี่ยถ้าดูเจ้าตัว Dreame เนี่ยเห็นไหมฮะอยู่ที่ตูดมันนะขนาดมันอันนี้เลยกลมๆหมุนๆได้แต่ตัวเนี้ยมันก็เป็นเหมือน standard Roborock ที่เป็นแบบแถบๆข้างหลังซึ่งมันก็ถูได้นะครับหลังจากที่ทดลองมาแล้วนะก็ต้องบอกจริงๆว่าไอตัวของ Dreame เนี่ยมันถูได้สะอาดกว่าของ Roborock ประมาณหนึ่งเนื้อที่ในการทำความสะอาดมันเยอะกว่าแรงหมุนก็เยอะตัวนี้ผมรู้สึกเหมือนขัดตัวนี้มันถูเฉยๆถ้าพูดถึงแรงถูพื้นเนี่ย Dreame ผมรู้สึกมันก็ดีกว่าอีกขนาดหนึ่ง Dreame Bot L สิบ S Ultra นี่นะครับถ้าดูจากข้างใต้เนี่ยนะครับหยิบให้ดูเลยตัวนี้ที่มันหมุนได้เนี่ย เขาเลียนแบบมือมนุษย์นะครับเพื่อหมุนนะฮะแล้วก็กดม็อบที่เปียกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจ้าตัวนี้นะครับม็อบเป็นแบบนี้แผ่นๆเนี้ยเขาใช้แรงสั่นแบบ sonic แบบสั่นสะเทือนอ่ะเดี๋ยวเราไปสาธิตการดูดให้ดูนิดนึง ก็พิสูจน์ได้ว่าม็อบเปียกแบบกดหมุนเนี่ยทำงานได้สะอาดกว่าที่พูดมาก็คือเหมือนแบบว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้าเป็นเน้นถูพื้นเนี่ยมันก็เหมือนทำได้เก่งกว่าทำทำความสะอาดในตัวเองได้เฮ้ยนี่พูดมาตั้งเยอะทำไมตัวนี้ดูไม่ดีมันดีนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ เอส เจ็ด เนี่ยพื้นนี้มันชนะขาด สามศูนย์ ละมันจะนำไป สี่ศูนย์ เพราะว่าตรงกลางที่ผมให้ดูเนี่ยสามารถใส่น้ำยาอัตโนมัติแล้วมันก็จะเติมเองได้เติมน้ำยาเองแบบอัตโนมัติเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนพูดจริงว่าผมได้ตัวนี้มาก่อนตัวนี้นะแรกๆก็เติมมาฮะตอนหมดก็คือแทบจะแบบไม่สนใจเรื่องน้ำยาเลยความขี้เกียจอ่ะอ๋อโอเคช่างมันถูน้ำเปล่าไปถ้าเราขยันตัวนี้โอเคเลยนี่แหละสำหรับคนขี้เกียจอย่างผม สี่ศูนย์ ละ Dreame Bot เนี่ยมีคนบอกว่าแอปพลิเคชันดีกว่า Roborock แต่ผมใช้มาแล้วเนี่ยดูจากตรงนี้นะทำงานคล้ายๆกันเนี่ย Dreame เหมือนจะเร็วกว่านะเหมือนจะ smooth กว่านะครับไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ส่วนกล้องก็ทำงานได้สูสีกันนะครับพอๆกันสมัยนี้นะครับฟีเจอร์ที่ต้องมีเลยก็คือต้องสั่งด้วยเสียงได้นะฮะใน Dreame นี่ทำได้เลย สบายมากเปี้ยงเวลาที่เอาแท้งไปทำความสะอาดเนี่ยผมชอบเจ้าตัว Roborock มากกว่าเพราะว่ามันหยิบข้างบนออกเลยทันทีอันนี้ต้องมาเปิดจังหวะหนึ่งแล้วก็หยิบ Roborock ได้คะแนนมากกว่าครับปิ้งถังเก็บฝุ่นละอะไรใหญ่กว่ากันจากสเปคแล้วถังเก็บฝุ่นตรงนี้ใหญ่กว่าเขาเคลมว่าใช้ได้ถึงหกสิบวันเลยนะแต่ก็ใหญ่กว่าไม่เยอะมากก็ถือว่าได้คะแนนไปปิ้งแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบสิ่งกีดขวางดีกว่าเราจะทดสอบได้ไหมเนี่ยว่ามันจะหลบสิ่งกีดขวางได้ไหม โอ้โหเจ้า Roborock นี่มันชอบมองเฟอร์จริงๆนะฮะจะซัดมองเฟอร์อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย หิวน้ำน่าดูเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ของ Dreame เนี่ยนะครับไม่หิวน้ำเลยนะฮะไม่ซัดอะไรเลยนะครับไม่โดนเลยแม่นมาก เออว่ะเจ๋งเว้ย Dreame แอล สิบ เอส Ultra เนี่ยทำงานได้ดีกว่าเพราะว่ามันมี Dual Line Laser นะแล้วก็มี เอ ไอ Action ด้วยมันเป็นระบบหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางอัจฉริยะนะครับซึ่งตัวนี้ทำได้ดีกว่าของ Roborock ชัดเจนเลย แต่การรีวิวแล้วนะครับเราไม่เห็นแค่เบื้องหน้าผมพูดเองนะว่าในกรณีที่น้ำท่วมเจ้า Roborock ตัวนี้ปลั๊กมาอยู่ข้างบนเลยมันสามารถเก็บสายได้ด้วยการบางทีน้ำกระเด็นหรือน้ำท่วมขึ้นไปเนี่ยปลั๊กอยู่ตรงนี้เลยและไม่มีที่เก็บสายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้คะแนนไปอีกนิดนึงปุ๊บ Roborock ติดตื้นขึ้นมานะฮะถามแม่บ้านมันดีกว่าว่าสาววัยรุ่นเนี่ยนี่นะน้องไข่มุกนี่นะมีอะไรถามบ้างจ้าน้องไข่มุกถามพี่ได้เลย
อยากรู้ค่ะว่าตัวไหนดีกว่ากันนะคะ เพราะว่าจะได้เลือกเอาไปใช้ที่บ้านถูกค่ะ
เดี๋ยวพี่เดินไปหาดีกว่าถามมาเครื่องดูดฝุ่นมาเลยครับ โอเคครับ นี่ สอง ตัวนี้นะ ตัวนี้คือ Dreame Bot L สิบ S Ultra ตัวนี้คือ Roborock เอส เจ็ด เคยเห็นตัวไหนมาก่อนป่ะ
ยังไม่เคยเห็นตัวไหนเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่มาอธิบายให้ฟัง เข้าไปขึ้นดูฝุ่นมา โอ้โห นี่เนื้อรายการเกมโชว์นะ เห็นใส่เสื้อดำแบบนี้ชอบสีอะไร
สีขาวค่ะ มันดูคลีนคลีนดีค่ะ
อาคิดก่อนอื่นเลย บ้านเลี้ยงสัตว์ไหม
เลี้ยงค่ะ เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเลยค่ะ
ทั้งหมาทั้งแมวไบเพชรชั่วเหมือนพี่ดิอย่างเงี้ย ปัญหาเดียวกันขนสัตว์เยอะมาก
ใช่ค่ะเยอะมากเลย
ถูกไหมฮะ นั่งๆอยู่นี่ขนลอยมาเลย ถ้าเราไม่ดูดฝุ่น
แล้วอย่างตัวไหนคะที่ดูดฝุ่นได้ดีดูดขนน้องหมาน้องแมวคือแบบสะอาด
มันดูดได้ดีพอๆกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยแรงดูดเยอะกว่าเจ้าตัวนี้
แล้วการรักษาทำความสะอาดเครื่องอะค่ะ คือยุ่งยากไหม
รู้ไหมว่าตัวนี้ทั้งดูดทั้งถูได้ แต่ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือตัวเนี้ยมันมีระบบความร้อนทำให้ฆ่าเชื้อไอตัวไม้ม็อบ ตัวนี้ไม่มีต้องถอดไปตาก
เราสามารถเติมความหอมไปได้ไหมคะ
เติมได้ทั้งคู่เลย แต่ตัวเนี้ยต้องเติมเองหมดแล้วต้องมาเติมใหม่จะเจ้า Dreame เนี่ยตรงกลางอ่ะมันจะเป็นตัวเติมน้ำยาถูพื้นอัตโนมัติได้ครับ ซึ่งจริงๆถ้าคนขี้เกียจเนี่ยพี่ว่าตัวนี้ก็เหมาะ ตอนแรกพี่ใช้ตัวนี้ก็ใช้แบบเติมน้ำยาเองตลอด แต่หลังๆมาเริ่มใช้น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ขี้เกียจเติมน้ำยา
แต่หนูว่าเครื่องนี้มันเล็กกระทัดรัดดีนะคะ
บางคนก็ชอบใหญ่ๆ มันคนละแบบเลย ถ้าพี่มีบ้านดำๆพี่ก็จะเลือกตัวนี้ แต่ตอนนี้บ้านพี่ขาวๆ minimalist พี่ก็ใช้ตัวนี้เข้ากว่านะครับ มันก็อยู่ที่บ้านพี่ทั้งคู่แหละ แต่คืออันนี้เหมาะกับคอนโดอย่างเงี้ยหนูไปตั้งตัวนี้มันก็จะเป็นก้อนดำๆใหญ่ๆใช่ป่ะ อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะ minimalist ชอบมากดีไซน์เหมือนเครื่องทำกาแฟ แล้วปกติหนูถูพื้นเองไหมจ๊ะ
ถูเองค่ะ จะใช้เป็นไม้ม็อบทั่วไปเลย
ชอบถูพื้นไหม
ชอบค่ะ
สนุกใช่ไหม
ใช่
อย่างงี้ก็ไม่ต้องมีเครื่องดูดฝุ่นแล้วดิ
แต่มัน
<laughs>
ก็ดีค่ะ เพราะว่าบางคนทำเล็บมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
แล้วไปทำเล็บที่ไหนจ๊ะปกติ
ค่ะบางแสน
ทำทำอะไรจ๊ะ
ต่อเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อเล็บนี่ต่อปะจ๊ะอันนี้
ไม่ค่ะ
โอ้ถ้าเล็บอย่างนี้มันก็ถูบ้านจับไม้ม็อบเยอะๆก็มีสิทธิ์เล็บหักได้
ใช่ค่ะหักได้
เพราะฉะนั้นเลยนะครับ Dreame ช่วยได้ Roborock ก็ดี
แล้วเรื่องถูตัวไหนคือ number one คะ
มันถูได้ทั้งคู่นะ แต่ไอตัวเนี้ยมันเป็นแรงสั่น มันจะอยู่ข้างหลังเป็นแรงสั่น ซึ่งมันก็ใช้ได้อยู่ตัวเนี้ยพี่ถูโคกหกอะไรก็ถูละสะอาดไอตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนถูเองแบบเนี้ยมันจริงจังมากกว่า แล้วก็มีการฆ่าเชื้อในตัวเองอ่ะ มันก็คือเหมือนเก่งกว่าเรื่องถูนะ ตรงๆเลย
ราคาทั้งสองเครื่องเนี้ยค่ะ อันไหนหนักกว่ากัน
ราคาที่เขาตั้งไว้นะ ตัวนี้เหมือนจะถูกกว่าตัวนี้ที่พี่เคยรีวิวไปแล้ว แต่มันก็ชอบมีโปรทั้งคู่ก็ต้องเข้าไปเช็คกันเองว่าตัวไหนคุ้มกว่ากันนะครับ แต่พี่ว่าถ้าเป็นผู้ชายส่วนใหญ่น่าจะชอบ Roborock
ใช่
เพราะมันดูแมนๆนะฮะ
ใช่
ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวที่เก็บถังอ่ะง่ายปุ๊บจังหวะเดียวจับปุ๊บอันนี้ต้องมีสองจังหวะ แต่ความน่าใช้ของมันเนี่ยก็น่าใช้พอๆกันนะ ฟังก์ชันมันก็มีคล้ายๆกันหลายตัวนะครับ แต่ความสะดวกเนี่ยผมรู้สึกว่าของ Dreame ทำงานได้ลื่นและ flow กว่ามากเลยนะครับ ก็คือคุ้มค่ากว่า ถ้าพูดถึงราคามันเป็นที่ตั้งนะครับ ถูกกว่าเจ้าตัว Roborock ด้วยถ้าเรื่องออกแบบเนี่ยผมว่ามันดีไซน์ดีทั้งคู่นะครับ เจ้า Roborock ก็หล่อมาก มันเป็นดีที่สุดของ Roborock นะ ปีที่แล้ว ตัวนี้ก็คือเจ๋งสุดของ Dreame
แล้วส่วนตัวพี่มังชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
อันนี้กับอันนี้เหรอ ถ้าต้องให้พี่เลือกอะเลือกหนูเลือกหนูค่ะ
ปี
<laughs> เปรียบเทียบให้ดูและคุณก็ตัดสินใจเองนะครับ สับไข่ด้วยนะครับ ไปแล้ว สับไข่ให้ด้วย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe สับไข่ด้วยนะคะ
โอ้ย